พี่เบื้องหน้าดิฮัลโหล
จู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 ต้องขึ้นรถจู ขอรถหน่อยขอรถหน่อยกูอยากหนีขอรถหน่อย
พี่ดอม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 
โอ้ รถดับเลยไอ้เหี้ย ขวยเอ้ย รถใครเนี่ย เอา โอ้แล้วดำเหินมากูแตก
กูเห็นใครวะน่ะ
เย็นแม่
กูเห็น
ยางแตกแล้วเข้าข้างทางไปแล้ว จบไปอีกหนึ่งคู่ โอ้โห ว่าอย่างงี้โคตรเหี้ยเลยสัตว์
ฝากพี่เอาคันนั้นก่อนแล้วอีกรอบหนึ่ง
ได้ ยางมันแตกนะยางหน้า โอ้โหที่แตกใครวะ หน้าแตกคันหนึ่ง
แค่ข้างหลังอะ
มันแรงมากเลยวะ มันยางแตกแล้วนั่นน่ะ
บอกไว้บอกไว้ บอกไว้
ยิงมัน
อ๋อพวกมัน ที่แตกคือพวกมันนะคันหนึ่ง
ได้ละ
เฮ้ยถึงแล้วเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
ถึง
เนี่ย ผมมีคนจีด้าขาวปะแต่ยางแตกอ่ะไม่รู้ว่าผม
ไม่รู้ใครอ่ะไม่รู้พูดมากกูยิงสวยแม่งเลย
ไปจูไปจูไปจูไปดูอยู่เพื่อน
พี่โจ
ใครไม่รู้กูยิงแม่งเลย ซ่อมเลยจูไม่ต้องสนเกมก็คือเกม
ทำไง โดนสไนยิงข้างบน
อะไรวะ
เฮ้ยออกไม่ได้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลังช่วยหน่อยข้างหลังข้างหลังมันล่วงอยู่คนนึง
กูล้มนะกูล้มนะ
เฮ้ยช่วยต้องช่วยฟิล์มนะ
อะไรพี่
ยืนอยู่มึง
ยืนถอยกลับไปบอกเพื่อนข้างในทำอยู่ข้างใน
มึงปิดเขามึงปิดเขาพอปิดเขาให้ได้ปิดเขาให้ได้
ปืนอยู่บนพี่ปืนอยู่บน
ล้ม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 
เอาไปเรื่องบนล่วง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 ยิงให้อยู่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 มันขึ้นรถไม่ได้มันขึ้นรถไม่ได้กูล็อกรถมันอยู่
ตัวชุบมึงปล่อยมีดดิตัวชุบป้า
ปล่อยให้
ลงมาดิ อะไรแต่เหี้ย
ไอ้เหี้ยจูงงเลยเมื่อกี้จูบอกกูยืนอยู่แท้ๆไอ้ข้างหน้า
มา
มันเยอะ
เออ
ไอ้เลียวอุ้มลงมาอุ้มลงมา
เราเอาห่อเขาตีกันปล่อยเขาไปเข้าไปเข้าไปเอาห่อเขาไปเอาห่อ
เออเอ้าตกกูไปนะ
พี่ดมพี่ดมพี่ดมสวย
ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่เบื้องหน้าดิฮัลโหล
จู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 ต้องขึ้นรถจูขอรถหน่อยขอรถหน่อยกูอยากหนีขอรถหน่อย
พี่ดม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 
คอต้าคอต้า
กูล้ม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 มารอเทรดศพด้วยนะ
ดูอยู่พี่ผมดูอยู่พี่อยู่กับผมพี่
มันมีสไนยิงกูอยู่ กูล้มยาวเลยกูล้มยาวเลยกูล้มยาวมากกูล้มยาวมาก
ดึงห่อดึงห่อฮารุเอาห่อหมอดิเอาหมอดิเอาหมอดิ
ผมยิงมันล้มผมยิงมันล้ม
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงผู้หญิง
ไปเลยกดชุบไปเลยกดชุบไปเลย
ชุบไป
เม
ตาย
เอาห่อมานี่ไอ้ห่อมานี่ห่อมานี่ฟิล์ม
ไอ้ฟิล์มมาไปฟิล์ม
สวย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 
ไป
ต้องเอามึงเอา
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาเอ็มพีคนนั้นเอ็มพีคนนั้น C8 C8 คนนั้นน่ะ
ตาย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 
บนรถบนรถบนรถเคลียร์บนรถให้หน่อยยิงบนรถให้หน่อยพี่
ล้มล้มล้มเออกูล้มกูล้มอยู่กูล้มอยู่
พี่ดมขึ้นรถหน่อยดิมันมีทางขับบอลเรือวนเวียนอยู่
ไอ้ฟิล์มส่งจีมาไอ้ฟิล์มส่งจีมารวมมาก ไหนวะเลยเส้นอูไปเส้นอูมึงตรงไปเส้นอูหน่อยตรงไปเส้นอูหน่อยฟิล์มส่งจีมารวมมาก
หน่อยขึ้นรถ
ตรงไหนพี่ดมตรงไหนตรงไหน
เส้นอูเส้นอูเส้นอูฟิล์มส่งจีมารวมมาก
ไอ้ดิวน้องอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
แย่งศพฟังกูยืนเลย
อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ขึ้นมา
เชิญไปเลยเชิญไปเลยเส้นอูเส้นอูซ้ายจูจูหลังจูหลังจู ยังวะ ไม่รู้ว่ามันหล่นข้างล่าง ไอ้ฟิล์มอ่ะ ไอ้ฟิล์มอ่ะฟิล์มเคลียร์ยัง มึงวนกลับวนกลับถ้าไม่ช่วยอย่านำเพื่อนถ้าไม่ช่วยอย่านำเพื่อน
พวกมันเหลืออะไรพวกมันเหลืออะไร
เมื่อกี้ยังไง
มันอยู่หน้าแลนเขียวพี่
อยู่คนนึงพี่มันอยู่
ไม่มึงไปรวมแรงไปรวมแรงปล่อยไปมันไม่ได้มีศพอ่ะแล้วคนที่อุ้มศพเราออกไปไหน
ไอ้ฟิล์มเมื่อกี้ออกไปไหนแล้วไม่รู้
เฮ้ยเบลเลอร์มันเบลเลอร์มัน
อันไหนวะ อันไหนอะจู
พวกมันบอล
หลัง
ไปซ่อมรถดีวะเฮีย
เอามาได้แล้วมึงลงกูไปกูหน้าแรงกูยิงหน้าแรงก่อน
ได้
มึงซ่อมเลย กูลงแล้ว
โทษครับโทษครับ
ฮัลโหลพี่ท
อันไหนวะ
เนี่ยเริ่มพี่ดมขี่ม้าขาวอยู่หรอพี่มายิงวน
พี่ดมขึ้นรถมาพี่ดมขึ้นรถมาเนี่ยขับมาขับดิพี่
นี่รถ
18พี่ดม
อันไหนวะมันอยู่คันไหนวะ
เนี่ยคันหน้าเนี่ยคันหน้าเนี่ยหลังที่เราแตกเนี่ยเออคันนี้แหละ
ใครถามอ่ะใครถามอ่ะว่าหนุกไม่หนุกอ่ะใครถามอ่ะ
เอาลงมาพี่
ผมถึงว่ามันพี่โฮปเฮีย
ยิงไม่ได้พี่
ตก
ลง
แล้วทีเฮีย
ลุกไปลุก
ลุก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 เอาลุกเอา
ช่วยเพื่อน
เอาให้
เฮ้ยโหหลังแลนบึ้มบั้ม
ตำรวจล่วงตำรวจล่วง ตำรวจล้มอีกล้มอีก ล้มล้มตำรวจล่วงหมดตำรวจล่วงหมดตำรวจล่วงหมด
พี่ดมไปตามหน้าแลนให้หน่อย
เออได้ได้ได้ หลังแลนช่วยหลังแลนหน่อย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 เห็นไหมหลังแลนหลังแลน
หลังแลนหลังแลนหลังแลน โอ้สวยงาม
ใครยิงมันอะมันไม่ชอบยิงเหรออันนี้
เฮ้ยข้างหลังมี คันนึง
อ้วงครับอ้วงอ้วงหล่นแล้วอ้วง
หล่นแล้วเหรอครับเนี่ย
อ้วงหลงอ้วงหลงแล้วอ้วงหลงแล้ว อ้วงลงเลยอ้วงเหนียวไปไหนอะอ้วง
อ้วนไม่ได้อยากจะเล่นค่ะ
อ้วงลงอ้วงลงแล้วก็ล่วงเลย
ของแถวนี้หรือเปล่าพี่เริ่มเต้นอ่ะ
สวย
ผ่านฉันโดน
อ้วงไหวไหมอ้วงอ้วง อ้วง
ไม่เอา อย่าท
อ้วง
ำใจเย็นครับพี่
อ้วง
โอ๊ยขอลงได้ไหม
ตัวคนเดียวจังวะ
เหนียวจริง โอ้ยโอ้ยจีบอ้วงเลยเหรอ เออ อ้วงชุนมากอ้วงสูงมาก อ้วงสูงมาก ไม่มุมยิง
พอแล้ว
องแตก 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 อันไหนแคน เฮ้ยเฮ้ย
อย่าทำกันเลยครับพี่
ยังวิ่งไวมาก
พี่โดนกว่าจะเอา
เออ
มาคิมส่งจีมา
ส่งจีคิมพี่คิมส่งจีพี่คิมส่งจีขึ้นรถ
ไหนตรงไหนอะ
แล้วโบ๊ทไปไหนแล้วอะโบ๊ทอะโบ๊ท
หลังน้ำหลังสอนอ
ตรงไหนตรงไหน
จากแชทบอกหลังน้ำหลังสอนอ เต็มเต็มแล้วเต็มแล้วเต็ม
เนี่ยเหรอตรงจีนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดักแชทมึงอ่านหลังแชทดิ แชทว่าไง
พี่ว่ารางน้ำหลังสอนอรางน้ำหลังสอนอพวกมันเต็มเลย รางน้ำหลังสอนอพวกมันเต็มเลยพี่
มันต้องไต่ดี มีถังระเบิดข้างล่าง เฮ้ยคันนี้เป็นไรอ่ะไม่ทำไมไต่ไม่ได้อ่ะ
พี่โดมทำอะไรพี่ชาย
จะไต่ลงไปเด็ก
พี่ชายจะพังไหมเนี่ย พันตุ๋ยแล้วพี่ชาย โอ้โหไปไม่ได้
เฮ้ยแล้วคันนี้เป็นเหี้ยอะไรอ่ะไอ้เหี้ย
อยู่ ไม่ไหวเลยไม่รู้คันเนี้ย
เฮ้ยเนี่ยยังเข้าอยู่ไหนวะไหนวะ
ไม่เห็นดูที่เถินระเบิดไหมตะกี้เพื่อนเราตายอ่ะ
เพื่อนเราตายเหรอเหินระเบิดอ่ะตำรวจ
เห็นเสียงระเบิดตรงไอจู
เนี่ยเห็นรถอ้วนไม่ใช่เหรอตรงเนี้ย ไหนวะ
มันหายไปไหนแล้วพี่
น่าใช่รถอ้วน
น่าเสียเงียบ พี่วันกับไมกี้โดน น่าจะไปแล้วป่ะพี่
รู้ส่งจีมา นี่
โอ้ข้างบนไอ้ตรงถังระเบิดพี่ตรงถังระเบิดเลย นะครับ
ต้องขับแบบละเมียดละไมละ
ควันตุยจัดควันตุยจัด
แล้วส่งแก๊สมาแล้วจ้าเฮ้ยนี่
โอ้โหไม้สองพี่ดมไม้สองพี่ดมยิงไว้ตัวนึง
ไม้สองเลยพี่ยิงไม้หน่อยยิงไม้ทิ้งหน่อย
เออยิงอยู่ ช่วยตีหนุนอยู่ด้วย โอ้ยเอา โดนระเบิดให้ชุบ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 
ยิงไม้หน่อยพี่
สุดหมดสุดหมด
ไป ลุกเกิดลุกไอ้คิดดีระวังไม้ตัวนึง
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว ตรงนู้นเพื่อนเราโดนแล้วน่ะ เอา
ถอยพี่ถอยถอยถอยเกิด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 
เปได้ตรงขวานู้นก็นัวอยู่
ยังหมายอีกแล้วพี่ดม เย้ย
มึงเอาตัวเดียวกันดิมึงคุยกันดิ
ไอมาไอนะ
เอ้า เฮีย กูยิงให้ตัวหนึ่งอยู่กูยิงให้ตัวหนึ่งอยู่ ปิดให้ได้ปิดให้ได้ ปิดตัวหนึ่งปิดตัวหนึ่ง หัวส้มอ่ะหัวส้มอ่ะ
ปากหลามปืนโกน
เอาโทษโทษโทษกูยิงกูยิงกูยิงโทษโทษโทษ
ปืนมาในรางน้ำปืนมาในราง
น้ำลนหนึ่งลนหนึ่งลนหนึ่ง
ปากหลามปืนโกนมา
นี่ไงไม้ไม่ออกแล้วไม้ไม่ออกแล้ว
สวยสวยมีคนนึงมีคนนึง
เฮ้ยพี่เลี้ยวเลี้ยว
โอ้ รถดับเลยไอ้เหี้ย ขวยเอ้ย รถใครเนี่ย เอา โอ้แล้วดำเหินมากูแตก
กูเห็นใครวะน่ะ
เย็นแม่
กูเห็นสภาพใครตายวะ
กูแตก
ไอ้เหี้ยโกดูดิพี่ขอบปะวะ
เหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์เอ้ย ไอ้เหี้ยสิคอมจัด ไอ้เหี้ยเอ้ยดวงกันตั้งนานไม่ตายตายถัง ไอ้สัตว์เอ้ย คอนเทนต์อยู่รอบตัวจริงไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหน
รถแตกรถแตก
แตกอะไรระเบิดเหรอ
เออ
พี่แทงผมนี่ไปด้วยเนี่ย
นี่เอ้ยซ่อมได้ป่าวะ เฮ้ยดูเอ้ยมาได้ป่าวะ
ไม่ได้
แตกอะไร
มันระเบิดเลยเหรอ
ระเบิดเหรอแล้วคันนี้ระเบิดเหรอ
เออระเบิดแล้วอ่ะมันไหม้เนี่ยมันขึ้นไม่ได้
ไม่ได้พี่ทั้งนั้นอ่ะต้องให้เพื่อนแทงกลับ เอาเพื่อนไปหมดแล้ว
เพื่อนไปไหน
แล้วกลับไงอ่ะพี่เอ้า แทงหน่อยแทงหน่อยแทงหน่อย
มาก็มาช่วยกันตั้งเยอะทำไมเป็นจริงกันหมดอ่ะ เอ้าเออนี่เขาไปแล้วเอากูไปด้วย เออ เยอะ เออแลนเขียวไม่ตายเลยนะ เจอตำรวจเป็นร้อยไม่ตาย เจอพวกมันไล่เป็น10ไม่ตาย
ไปเลี้ยวซ้ายไปเออ เดี๋ยวเลี้ยวขวา
ดำขับรถมาเฉียวถังกูตายเลย
ยาวเลยถึงละ
ไอ้เหี้ย เหมือนเชื่อ จะรั่วไปไหนวะ คอนเทนต์จัด แล้วไม่ชุบงาเดี๋ยวเป็นซอมบี้เข้ามาตายอีก
หรอกไม่รู้ถ้าเอาทิ้งเขา
ไม่เดี๋ยวเอาปล่อยเขาไปเลยก็ได้เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เปล่าๆช้าช้าไอ้นี่เปล่าๆไอ้ยี่อ้วนหายาวเลยเหรอ
โดนทิ้งเขา
พี่ว่าไปช่วยผมแล้วก็โดนไปแล้วไก่ไหม
เอานี่แหละหมอให้หมอเห็นง่ายๆ
เพราะมันกดจีมาโคตรเยอะเลยอ่ะเออ
ให้มันเล่นแบ่งเหรอวะแบบ20คนมาตี20คนรอช่วยอ่ะ
เออกูคิดเหมือนกันตอนแรกอ่ะ
โคตรดวย
แบบรอสวนอะไร
เมื่อกี้ในวงไฟกูไม่ตายเลย
ที่เหลือ
แล้วกูตายได้ไงวะ
แบบสักแป๊บเดียวมันอยู่ในแดนแดงเยอะ
เออดำขับเหินมาโดนถังระเบิดกูตาย
เยอะมาก
กูยืนซ่อมรถอยู่ข้างๆไม่ตายแต่กูตาย
ก็เหมือนไม่รู้ว่าจะเล่นกับผมอยู่ดีอยู่ถังแม่งระเบิด
จับงูไป
ไม่รู้บินเลย
กูปวดหัวเลยสัตว์เมื่อกี้ เฮีย คอนเทนต์ซะแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ปวดหัวชิบหาย
เอาไม่มีแล้วพี่
เดี๋ยวผมขอลงไปเติมน้ำนึงแล้วกัน
พวกกู over get high on set นะพวกกูจะสลัด over ได้ไม่แน่
กันเราที่อยู่บนหลัง don't wanna talk to be the same ปีนี้พวกกูลาแล้วพวกกูทำกันมากันเอง
แบบบินมาหากูฉันบอกว่าอยากจะ deep flow เขาแค่ในธนบัตร yeah we gonna keep roll.